Practical School of Design ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PS±D NIGHTCLUB ที่จะพาทุกท่านเข้าไปสัมผัสกับการออกแบบในแง่มุมต่างๆ ให้ท่านได้ใกล้ชิดกับการออกแบบมากขึ้นกว่าเดิม Episode ที่ 7 When We Talk About Design with Kwanchai Akkaratammagul ตอน When Designer Don't Just Design บันทึกเสียงไว้เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2564 สนับสนุนโดยสมบูรณ์โภชนา ต้นตำรับปูผัดผงกะหรี่ อร่อยแบบสมบูรณ์
วันนี้ผมเติร์กจักรพันธ์สุวรรณบุญเป็น host ของ PS±D NIGHTCLUB ครับ ครั้งนี้ก็จะมี moderator ที่เป็น PSD Member ของเราหนึ่งท่านในวันนี้นะครับ ก็คือพี่เต้อัครพงศ์ผลประเสริฐนะครับ แล้วก็แขกรับเชิญคนพิเศษของเราในค่ำคืนนี้นะครับ คุณปอมขวัญชัย อัครธรรมกุลแห่ง Craftsmanship นะครับ กับหัวข้อที่วันนี้จะมาพูดคุยกันก็คือ When we talk about design when designer is not just design ครับ สวัสดีครับพี่เต้ สวัสดีครับปอม
สวัสดีครับเติร์ก
อ่า สวัสดีครับเติร์ก
สวัสดีครับโอเคเชิญ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับปอม
เลยครับ
สวัสดีครับพี่เต้สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับปอมเข้าสู่ PC Night Club ของเรานะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่ชวนนะครับ <laughs> ครับ
ก็ขอเท้าความนิดนึงพอดีได้มีโอกาสนั่งคุยกับปอมนะครับพวกเราก็ได้คุยกันอยู่ เรื่อยๆแล้วก็ได้อัปเดตกันว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงพวกเราทำอะไรกันอยู่บ้างอะไรเงี้ย
ครับ อืม
แล้วก็เลยมีมุมที่น่าสนใจว่าเอ๊ะ ดูเหมือนว่าช่วงหลังๆเนี่ย จริงๆพวกเราก็มีสตูดิโอกันหมดนะครับแล้วก็พบว่าช่วงหลังพอเรามีบทบาทที่จะต้อง
อืม
บริหารสตูดิโออะไรเงี้ย เราออกแบบในฐานะนักออกแบบที่เป็นตัวชิ้นงานเนี่ยน้อยลง
อืม
ก็เลยเหมือนกับ ว่าจริงๆแล้วบทบาทของพวกเราเนี่ยในฐานะนักออกแบบเนี่ยนิยามมันขยับเขยื้อนหรือขยายเปลี่ยนไปแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับก็เลย ลองชวนปอมมาคุยกันในวันนี้แล้วก็คงจะชวนปอมคุยเพื่อตรวจสอบ แล้วก็ขอบเขตนิยามความหมายของคำว่าการออกแบบอะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม ครับ
ก็ เดี๋ยวอาจจะให้ปอม แนะนำตัวอีกสักนิดแล้วก็แบบว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างอะไรเงี้ยให้กับผู้ฟังได้
อืม
ทราบข้อมูลเบื้องต้นสักหน่อยนะครับ
ครับก็ปอมนะครับจาก Studio Craftsmanship ครับก็ตอนทุกวันนี้จริงก็คือเราก็ยังทำงานออกแบบแต่ว่าก็โดยภาระหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำหลายอย่างนิดนึงเพราะว่าต้องดูแลสตูดิโอด้วยครับก็คือแบบเราจะต้องมีเรื่องของการ บริหารไปด้วยลักษณะประมาณนี้ครับแล้วแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะใช้เวลาอยู่กับการดูภาพรวมแล้วก็ลงเข้าไปอยู่ในงานเท่าที่พอจะเวลาเอื้ออำนวยอะไรประมาณนี้ฮะ ครับ
อือฮึแล้วตอนนี้ตัวสตูดิโอเป็นยังไงบ้างครับ
อืม เป็นยังไงบ้างอะครับก็จริงๆแบบที่เราเคยคุยกันไว้ก็ก่อนโควิดเรามีอยู่7ชีวิต6ชีวิตประมาณเนี้ยครับเป็นสตูดิโอที่มีจำนวนคนไม่มากก็คือเหมือนกับว่าเรามี partner อยู่2คนใช่ไหมฮะแล้วก็มีน้องๆที่ทำงานดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยอยู่ รวมกันอยู่ประมาณ6-7คนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอดีหลังจากช่วงโควิดมาอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่า มันเป็นความเป็นจังหวะของเราที่ทำให้เหมือนกับอยู่ดีเราขยายตัว ออกมาอะไรประมาณนี้ฮะ อันนี้ภายใต้สังกัดของ Craftsmanship ก็จะมี ทีมงานอยู่ประมาณ14คน ฮะในช่วงเวลาตั้งแต่ช่วงปี 2020 จนถึงปัจจุบันตรงเนี้ยฮะ
หมายถึงในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยมัน
อืม
มี เหตุให้ปอมได้มีโอกาสที่จะขยายหรือว่าสเกลตัว
อืม <laughs> อ่าใช่
สตูดิโอด้วยใช่ไหมครับในขณะที่หลายๆรายอาจจะประสบปัญหากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นโอกาสเป็นช่วงเวลาที่ปอมสเกล
ใช่ อืม อืม ครับอืมจริงคือจริงๆมันเป็นจังหวะด้วยครับก็คือว่าจริงๆก่อนหน้าเราทำงาน ออกแบบแต่ว่าจริงๆแล้วที่นี่ส่วนใหญ่จะมีงานที่มันคาบเกี่ยวกับการ กับเรื่องของ tech เยอะก็คือหมายถึงว่าเรื่องการ develop ซอฟต์แวร์หรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ เลยทำให้เหมือนกับว่า มันคงเป็นจังหวะพอดีที่ทุกคนกำลังเรียกหา การทำงานด้านเทคโนโลยีอย่างเงี้ยมาผสมผสานเข้าไปด้วยแล้วมันก็ตรงกับจังหวะที่เราเซตมาพอดีเลยอะไรประมาณเนี้ยมันเลยทำให้เหมือนกับว่า
อืม
เออช่วงเวลาที่ผ่านมามันเลยกลายเป็น เรียกว่าเป็นจังหวะที่ดีที่เราต้องแบบ ต้องพยายามอาศัยโอกาสเนี้ยในการขยายตัวไปข้างหน้าประมาณเนี้ย
แสดงว่าทีมถ้าทิศทางนี้แปลว่าทีมส่วนใหญ่ที่ปอมสเกลเพิ่มอ่ะก็คือจะเป็นฝั่ง Developer ป่ะครับ
เออมันขยายทุกทีมนะครับคืออธิบายลักษณะว่าในช่วงพอหลังจากโควิดมาจนถึงประมาณสักผมไม่แน่ใจประมาณเดือน8เดือน9อะไรประมาณเนี้ยครับก็คือว่าเราก็เริ่มแบบว่าฟอร์มทีมโอเคมี
อืม
developer เพิ่มขึ้นมาแต่ว่าก็ยังจะมีแบบ มีหาดีไซเนอร์เพิ่มด้วยเพราะว่าปกติที่เนี่ย เดิมจาก7คนเนี้ยจะทำงานที่ไม่ค่อยเหมือนกันเลยรวมถึงตัวผมเอง partner ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้มันเหมือนกับว่า พอเวลาเราเริ่มเต็มมากขึ้นเนี่ยก็คือหมายว่าก็จะมี การพยายามจะขยายทีมในทีมนั้นๆน่ะเข้ามาเป็นตัวละครเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้มันมีเหมือนกับรับเขาเรียกว่าอะไรเรียกว่ารับ load ได้มากขึ้นอ่ะลักษณะประมาณเนี้ยครับก็คือพูดง่ายๆก็จะมีแบบว่าทุกๆทีมเลยหมายว่าค่อยๆเพิ่มทีละหนึ่งทีละสองอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
อืมอืม
ทีนี้ในช่วงการเพิ่มขยายทีมในช่วงเวลาค่อนข้างสั้นเหมือนกันเนาะปีปีเดียวขึ้นมาเกือบเท่าตัวอะไรเงี้ย
อืม อืม
ในขณะที่สถานการณ์ภายนอกเนี่ยเขา
อืม
work from home กัน
ครับ
แต่ว่าที่เคยคุยกับปอมเนี่ยคือปอมจะไม่เลือกวิธีนั้น
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับคือมันคือจริงๆก่อนหน้าตอนที่เรามี7คนเนี่ยเราก็ work from home ปกติครับทีเนี้ยปรากฏว่าพอถึงเวลาจังหวะที่เราต้องขยายตัวอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่า พอเริ่มสัมภาษณ์คนใหม่ๆเข้ามาเราก็นึกไม่ออกว่าจริงๆคือมันจะ work from home ยังไงเพราะว่ามันผมคิดว่ามันต้องอาศัยการคุยกันค่อนข้างมากครับ ก็เลยตัดสินใจเป็นจังหวะเวลาเดียวกันที่ตั้งใจว่าจะกลับมาทำงานรวมกันในสตูดิโอก็คือช่วงประมาณเดือน7เดือน8ประมาณเนี้ยครับก็คือเริ่มมีพนักงานคนใหม่เข้ามา แล้วหลังจากตรงเดือน8ไปเรื่อยๆนี่เราก็เหมือนกับเริ่มสัมภาษณ์ไปเรื่อยๆก็จะเข้ามาทีสัปดาห์ละคนสัปดาห์ละคนสัปดาห์ละคนอย่างเงี้ยครับ ต่อเนื่องไป
คือพอมันมีคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆมันมีสิ่งที่เราต้องจูนกันให้เข้ากับการทำงาน ของทีม
อืมใช่ครับมันเปลี่ยนเยอะด้วยครับเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยมันมี เหมือนกับว่าเราไม่ได้แค่มีคนเข้ามาทำงานแบบว่า execute งานอย่างเดียวแต่ว่าเรามีบรรดา ทั้งเพื่อนๆที่เป็น senior ด้วยคือเราเชิญเราชวนเขามาแบบว่ามาร่วมสตูดิโอกันประมาณนี้แล้วก็เขาก็ เขาเรียกว่าเรา develop process ในการทำงานอยู่ประมาณนึงครับคือเหมือนกับว่าพยายามจะ เซตให้งานมันมี balance ให้ได้มากที่สุดอย่างเงี้ยเราซึ่งไอ้ระบบใหม่เนี่ยมันเป็นระบบที่เหมือนกับว่ามันต้องอาศัยการคุยกันพอสมควรครับคือมันต้องทำความเข้าใจซึ่ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรอย่างเงี้ยฮะ มันเลยต้องเจอหน้ากันอยู่ประมาณนึงเพราะว่าเรา meeting เยอะขึ้นมากแต่ว่าในขณะที่
อืมอืม
meeting เนี่ยมันทำให้งานมันคืบหน้ามากกว่าการไม่คุยกันอะประมาณเนี้ยฮะ
อืมอืม
อืมอืมอืม
ก็ตรงนี้ก็ค่อนข้างเข้ากับประเด็นหลักที่เราชวนปอมมาคุยนะว่า
อืม
ด้วยสถานการณ์สตูดิโอของปอมตอนนี้นะครับด้วยแผนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเหมือนว่ามันมีสิ่งที่ปอมจะต้องดีไซน์มากกว่าตัวผลงาน
อืม ครับ
แบบต้องดีไซน์
อืมอืม
ตัว โครงสร้างองค์กรหรือดีไซน์ความสัมพันธ์ของระหว่างทีมงานพนักงานใหม่พนักงานเก่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมครับทีนี้
ครับ
ก็เลยลองชวนปอมคุยว่าลองถามคำถามนี้ก่อนว่า
อืม
อย่างตอนเนี้ย นิยามดีไซน์ของปอมนะครับในณเวลานี้เลยอ่ะมันเป็นยังไงบ้างครับ มันเปลี่ยนไปจากก่อนหน้านี้มากน้อยแค่ไหนด้วยบทบาทของเราที่มันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
อืม คือมันค่อยๆเปลี่ยนมาตามเวลาครับคือจริงๆวันที่แบบเราเริ่มทำงานออกแบบใหม่ๆคือจริงๆเราก็โฟกัสกับการพยายามจะทำงานให้มันดีคือหมายถึงว่าในแง่ของเวลาเรา execute งานอะไรพยายามจะดูงานคนอื่นเยอะว่าแบบเออเขาทำกันยังไงแล้วเออบางทีเราก็มาเทียบดูว่าเออ ลักษณะของเราเป็นยังไง signature มันมีไหมหรืออะไรประมาณนี้ครับแต่ว่ามันเหมือนมันมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่บรรดาเพื่อนๆ partner บอกว่า เออต้องผลักตัวเองบอกว่าให้ไปทำเรื่องบริหารมากขึ้นซึ่งจริงเราไม่ชอบครับเพราะว่า มันเหมือนกับเราเป็นคน มีความอดทนไม่ค่อยเยอะมากเวลาคุยกับลูกค้าหรืออะไรประมาณนี้หมายถึงว่าเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรเราค่อนข้าง ซีเรียสกับคำพูดนิดนึงอะว่าแบบเวลาลูกค้าเขาพูดอะไรมาแล้วมันจริงไม่จริงยังไงแล้วเราทนไม่ค่อยไหวอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าก็คือมันทำให้เรารู้สึกท้อใจอยู่ประมาณนึงแต่ว่าเขาบอกว่ามันช่วยไม่ได้เพราะว่า
อืม เออเออเออ
เลือกที่จะทำออฟฟิศไปแล้วอ่ะมันก็เรายิ่งมันกลายเป็นหน้าที่เราแบบมันเหมือนคล้ายๆกับแต่ละคนเขาก็จะรู้ว่าใครอยู่ตรงไหนคือเขาคอย
อืม
support เรา อยู่ตรงนี้คอยทำตรงนี้ให้ดีที่สุดเหมือนหน้าที่เรามันเหมือนกับต้องไปอยู่เหมือนโดนผลักให้ไปรับหน้าประมาณนี้ครับ แล้วเขาก็บอกว่าโอเคมันเป็นหน้าที่เราจำเป็นต้องทำก็มันก็ค่อยๆเปลี่ยนความคิดจากตรงนั้นมาเหมือนกับก็พยายามทำตรงนี้ครับ
อืม
ดังนั้นเราก็อาศัยความเป็น จะใช้คำว่าเป็นความเป็นดีไซเนอร์ก็ไม่ถูกแต่ว่าโอเคเราเป็นดีไซเนอร์อยู่แต่ก่อนนะแต่ว่าวิธีเรามองอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยมีเรื่องของการไปไม่รู้เรื่องว่ามันจะบริหารจัดการยังไงเรารู้แค่ว่าที่ดีน่าจะประมาณนี้เหมือนทดลองไปเรื่อยๆเหมือนกับมีภาพในหัวว่า มันอาจจะดีเพราะต้องมี tool ที่ดีมันอาจจะดีเพราะมี methodology ที่ดีหรืออะไรประมาณนี้ฮะแต่ว่า ไม่เคยมีใคร มา coaching เราอาศัยวิธีการไปคุยเหมือนคุณพ่อทำงานแล้วพอเขามีประสบการณ์ก็จะพูดแล้วก็เลือกหยิบอันที่แบบดูน่าสนใจมาใช้หรือว่าไปอ่าน case study ไปอะไรอย่างเงี้ยอ่านค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่เชื่อ 100% คือบางคนก็จะเหมือนกับว่ามีวิธีคิดประมาณว่าเนี่ยองค์กรอื่นเขาทำกันอย่างนี้นะเราต้องทำอะไรเงี้ยเราจะชอบตั้งคำถามว่าทำไมเราต้องทำอย่างนี้อะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเวลาก็พาเราไปให้ เรียนรู้อ๋อโอเคที่เขาพูดอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะว่า มันน่าจะประมาณนี้โอเคเราจะหยิบมาใช้มันเราจะแก้มันแบบเดียวที่เขาแก้หรือเราจะแก้มันด้วยวิธีอื่นมันเหมือนการทดลองมากกว่าครับ ระหว่างระยะเวลามันไปเรื่อยๆจนทุกวันนี้ก็ยังถือว่าเราก็ยังทดลองมันอยู่
อืมซึ่งปอมเมื่อกี้ปอม ไม่เรียกว่าไม่กล้าใช้หรือว่าไม่ใช่ไม่กล้าแต่ว่า ไม่ได้ใช้คำว่านี่คือ ทักษะด้านการออกแบบ เต็มปากเต็มคำใช่ไหมครับ
ผมคิดว่ามันมีการใช้นะลึกๆแล้วคือถ้าสมมติว่าเกิดเทียบกับที่เรามักจะมีบทสนทนากันบ่อยๆอย่างเงี้ยคือผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดคือมันก็ชวนให้เรารู้จักการจำแนกเรื่องต่างๆหรือว่าการแบบว่าพยายามจัดลำดับหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของทักษะการออกแบบซึ่งจริงๆแล้วผมก็ค้นพบว่าทุกวันเนี้ย
อืม อืม
มันก็เป็นเรื่องแบบประมาณนั้นเหมือนกันก็คือเหมือนกับว่าเวลามันมีปัญหาอะไรใดๆเข้ามาอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะวิเคราะห์ปัญหาตรงนี้ว่าถอดมันออกมาถอดตัวเองออกมาจากสถานการณ์ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันแปลว่าอะไร เขากำลังจะตีความว่าอะไรคือเราค่อนข้างเดาใจค่อนข้างมากอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยมันเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นทักษะของการออกแบบนะในความคิดผม
อืมอืม จริงจริงๆเหมือน สิ่งที่ปอมเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยมันดูเป็นธรรมชาติที่อยู่ในตัว
อืม
นักออกแบบหลายๆคนอยู่เหมือนกันเนาะ
อืม
หมายถึงเราลองเอาตัว
อืมอืม
principle มาจับหรืออะไรแบบเนี้ยที่แบบว่า
อืมอืม
เหมือนกับ เมื่อเราเจออะไร ไม่ว่าจะเป็นโจทย์หรือเป็นเป้าหมายอะไรข้างหน้าอะไรเงี้ยสิ่งที่
อืม อืม
เรามักจะทำก็คือว่าเราก็จะ research มันก่อนหาเคสก่อน
อืม
ลองตั้งคำถามตั้งสมมุติฐานกับมันก่อนแล้วก็ทดลองหา
ฮะ
solution เสร็จแล้วได้ผลอะไรออกมาก็ verify มันแล้วก็วน loop มันก็เป็น design
อืม อืมอืม
process อะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ดูเหมือนว่าเราใช้มันแทบจะทุกๆเรื่อง
อืม อืม อืม
เลยอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆมัน
อืม
เหมือนการพยายามจะออกแบบขั้นตอนของขั้นตอนของขั้นตอนคือมันก็ออกแบบไปเรื่อยๆเนาะคือผมคิดว่าเราใช้ทักษะมันในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะช่วงนี้ครับ
<laughs> อืมอืม อืมอืมจริงๆก็เลยนึกถึงจริงๆก็เป็นไอเดียตอนที่ตั้ง
อืม
topic วันนี้ด้วยนะครับว่า มีประโยคของจอห์นแฮสเกตที่พูดว่า design is to design a design to produce a design
อืม
คือประโยคเนี้ยพอเราทำความเข้าใจอะครับแล้วก็พบว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ประโยคบอกเล่าว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันเป็นประโยคที่ทำให้เราคิดถึงมันมากกว่าว่าดีไซน์มันมีหลายมิติทางความหมายแล้วก็ดีไซน์ที่คนส่วนใหญ่อาจจะทำความเข้าใจกับมันมันอาจจะเป็นดีไซน์ที่มันเป็นตัวที่เป็น
อืม อืม
design artifact ที่เป็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมเห็นชัดแต่ว่าอย่างพอเวลาพวกเราทำงานเองหรือแม้กระทั่งดูเหมือนสถานการณ์ของปอมตอนเนี้ย
อืม
บทบาทของปอมอ่ะมันเป็นดีไซน์ที่เป็น process เป็นกระบวนการมากกว่าที่ปอมอธิบายเมื่อกี้ว่ามันเหมือนเรากำลังออกแบบ
อืม
กระบวนการออกแบบเพื่อไปสร้างงานออกแบบ
อืมอืมอืม
<laughs> อะไรประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมคือหรือแม้กระทั่งจริงเพิ่งพอมานั่งค่อยๆนึกดูด้วยก็ อืมแม้กระทั่งหลังๆเวลาคุยงานกับลูกค้าด้วยคือมันก็คือต้องบอกว่าพอตั้งแต่นับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาคือวิธีการเราค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะเพราะว่ามันเหมือนลักษณะเหมือนที่เราพยายามจะ set up มันไม่ได้เป็นเหมือนสตูดิโอ จะพูดไงคือเราพยายามจะทำมากกว่าแค่ลูกค้าบอกโจทย์มาแต่เราพยายามจะตีความสิ่งที่ลูกค้าบอกมาแล้วเสนอกลับไปเป็น solution มากกว่า อะไรเงี้ยครับมันเหมือนมันทำให้เราต้องทำงานค่อนข้างเยอะมันอาจจะเป็นเพราะว่า ด้วยโอกาสที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาโควิดที่ว่านี้ด้วยฮะก็คือเหมือนกับว่าทำให้เรา เขาเรียกว่าอะไรเวลาเราเข้าไปทำงานเข้าไปทำงานเนี่ยมันเหมือนกับเราต้องตีความสิ่งที่เขาพูดมาว่าเอ้ย ไอ้ที่เขาพูดมาเนี่ยมันดูเหมือนไม่กี่ประโยคนะแต่มันแปลว่าอะไรนะแล้วเราจะเดาไงให้มันถูกต้องนะเราจะต้องทำเผื่อยังไงนะ
อืมอืม
อะไรเงี้ยคือหา solution ที่ทำให้งานมันปิดเร็วแต่ว่าจริงๆแล้วคำว่าปิดเร็วแต่ว่าไม่ได้ทำงานน้อยเลยครับคือเหมือนทำงานหนักกว่าเดิมคือน้องๆก็
อืม อืม
เราพยายามจะบอกเหมือนกับอธิบายน้องๆว่าเออมันเหมือนมันต้องทำ option ที่เยอะมากแต่ว่าพอเวลาที่มันไปถึงตรงนั้นอ่ะ มันก็มีโอกาสจบได้เร็วมากด้วยไม่กี่ขยักอะไรเงี้ยอืม
อืม
เหมือนไม่ได้ทำงานไปเดาทางแต่ว่าเป็นการทำงานเพื่อ เพื่อ bear ทุกอย่างที่ดีทั้งหมดไม่ใช่แค่เหมือนดีแค่อันเดียวแย่อีกสองอันไม่ใช่เราอาจจะทำไป10อันหรือห้าอันแต่ว่ามันเป็นห้าอันที่หนึ่งก็ดีสองก็ดีสามก็ดีแต่ว่ามันดีในจังหวะแบบไหนแล้วอะไรคือเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับเราคิดค่อนข้างเยอะตั้งแต่วางแผนจนกระทั่ง
อืม
execute งานกับทีมอะไรเงี้ยที่แบบ
อืมอืม
พยายามจะ internal เยอะมันก็เลยคุยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการดีไซน์วิธีการเหมือนกัน
อืมอืมคือละเอียดขึ้น
ละเอียดขึ้นมาก
แม่นยำขึ้น
ก็ไม่เชิงแต่ว่าผมคิดว่ามันสั้นขึ้นมัน balance
อืมอืม
มันหนักแต่ว่าภาพรวมผมว่ามันจบเร็วขึ้นอืม
อืมอืมอืม
อืม
ทีนี้ลองย้อนกลับไปหน่อยนะครับเพราะเหมือนกับจริงๆทุกคนน่าจะมีประสบการณ์ต่อดีไซน์ในแต่ละช่วงวัยที่แตกต่างกันเหมือนกันเนาะทีนี้ลองขอลองถามปอมว่าความรู้สึกแรกหรือการรับรู้แรกอะกับเรื่องดีไซน์อะ
อืม ครับ
มันมีประสบการณ์ยังไงต่อคำคำนี้บ้างอะครับ
โอ้เออผมทำเท่าที่ผมเข้าใจคือผมทำเหมือนผมทำงานออกแบบคือมาตั้งแต่เด็กมากครับคือพอดีเหมือน ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแบบว่าเป็นเด็กแบบที่ไม่อยู่บ้านกับคุณแม่อะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเรามีคอมพิวเตอร์เป็นเพื่อนประมาณนั้นเราส่วนใหญ่เราจะค่อนข้างอยู่กับคอมพิวเตอร์แล้วก็มี tool ค่อนข้างเยอะ แล้วก็หยิบจับแต่ Photoshop แต่การเขียนเว็บไซต์เข้าไปนั่งแกะโค้ดอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเหมือนกับเริ่มไปทำกราฟิกเพื่อไปลงบนเว็บไซต์อะไรประมาณเนี้ยเราก็คิดว่าเนี่ยคือการออกแบบและอะไรเงี้ย
อืมอืม
อันนี้คือที่เรามอง
ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่ครับที่ว่าเด็ก
แล้วก็พอ คือปห้าครับ
ป
ปห้า
ห้า
ปห้าปห้า
ป ห้าเลยครับ
เออปห้าครับ
ตั้งแต่ประถมเลย
คือผม คือผมโชคดีตรงที่ว่าผมเริ่มเล่นคอมมาตั้งแต่สมัยผมอนุบาลเลยครับคือคอมตอนนั้นมันแพงมากมันเหมือนเท่าที่จำความได้คุณพ่อบอกว่าเขาต้องไปฝากคุณอาที่เขาเป็นนักบินอ่ะไปซื้อที่ฮ่องกงยกกลับมาอย่างเงี้ย
อืม
เป็น Windows 3.11อะครับประมาณนั้นแล้วก็
อืม อืม
ยุคที่ผมเริ่มไอ้ป .5 เนี่ยมันเป็นยุคประมาณอินเทอร์เน็ต KSC แฟกโมเด็มประมาณเนี้ย
อืมอืมยังแบบอีดอีดอีดอยู่เวลาต่อ
เออแล้วเรา อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่แล้วเราก็ทำเกี่ยวกับ tools มาเยอะเหมือนกับว่าเราก็มีแบบพวก พี่ๆในวงการที่แบบว่าทำเว็บเป็นอาจารย์ทุกวันนี้ที่แบบเราเห็นงานเขาแต่เราไม่รู้จักเขาอะเหมือนกับเห็นมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วเราก็เหมือนคิดว่าเออเนี่ยคือมันเจ๋งดีไว้เราก็ลองพยายามทำพยายามทำโดยที่มันไม่มี
อืม
content ไม่ได้มีแนวคิดอะไรนะแค่เหมือนเอาสวยงามอะครับพยายามทำให้มันสวยคิดอย่างเงี้ยแค่นี้เองเออเออแล้วจนกระทั่ง
อืม
มันเข้าปีหนึ่งมาปุ๊บเนี่ยมันผมก็เริ่มงงเลยเพราะว่าคือปีหนึ่งมันเป็น foundation เนาะแต่ว่าเราเหมือนมีทักษะกับโปรแกรมมาค่อนข้างมากเลยอะแล้วเราก็เข้าใจว่าเฮ้ยนี่มันคืออะไรวะไอ้นิเทศศิลป์ที่เราเรียนมาเนี่ยโดยเฉพาะแบบปีสองอ่ะก็เพื่อนก็ยังง่วนกับอีลาแต่เราทำเป็นแล้วอ่ะเราทำหนังสือรุ่นทำอะไรมาโอ้ทำมานานเราก็จะเหมือนกับเริ่มไม่ค่อยเข้าใจ
อืม
ยิ่งโดยแบบมาเจอคอมสามคอมสี่อะไรประมาณเนี้ยที่มากรุงเทพนะครับ มันเหมือนกับเขาให้เราแบบใช้เวลาอยู่กับการคิดอะไรค่อนข้างมากมากกว่าการลงมือทำไอ้ตัว tool ตัวเนี้ยเราก็
อืม
ถือว่าสับสนเลยครับอ่า
อืมอืมแต่ว่านั่นน่าจะเป็นช่วงที่นิยามของดีไซน์เริ่มขยับขยายแล้ว
อืมแล้ว
มันไม่ใช่ตัวผลงานละ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่แล้วเราเริ่มมาคลิกอีกทีตอนจบปีสี่ตอนที่เราเรียนกับอาจารย์อืมเรียนอยู่กับอาจารย์เนี่ยมีมานั่งฟังอยู่ในนี้เป็นอาจารย์เป็นคู่อาจารย์ติ๊กกับอาจารย์อนุทินครับ
โอ้สวัสดีอาจารย์ติ๊กและอาจารย์นุด้วยนะครับผมก็เรียนกับอาจารย์ติ๊กและอาจารย์นุเหมือนกัน
<laughs> ขอเลยขอ ครับสวัสดีอาจารย์ ครับแต่คือจริงๆก็คือเรามีประสบการณ์ที่ดีครับเรามีโอกาสแบบว่าจังหวะที่คุยกับอาจารย์นุอยู่แกก็มีคำพูดที่ดีกับเราแล้วก็ทำให้เราคิดอะไรได้มากแล้วเรามันรู้สึกเหมือนรู้สึกเอง <laughs> เหมือนปลดล็อกตอนที่มันจบช่วงปีสี่ก็คือแต่ผมจบปุ๊บผมเริ่มออฟฟิศเลยอย่างนั้น
อืมอืม
แต่ว่าระหว่างทางผมก็เหมือนกับว่ามีไปทำอย่างอื่นด้วยอ่ะคือมันไปทำเกี่ยวกับพวก อีเวนต์ไปทำเกี่ยวกับโครงสร้างไปทำเกี่ยวกับคอนเสิร์ต lighting มันเป็นอะไรที่มันไม่มีอยู่ในโรงเรียนด้วย อะไรประมาณนี้มันก็เริ่มประกอบร่างเรามาอย่างนั้น
อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าจริงๆเรารู้สึกว่าวิธีคิดมันค่อนข้างอยู่กับเราตั้งแต่เรารู้สึกปลดล็อกก็คือประมาณหลังปีสี่
อืมอืม
ประมาณนั้นฮะ
แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ที่จากดีไซน์
อืม
มา design process แล้วก็ตอนนี้ก็มา design studio ดีไซน์
คือมันเหมือนกับมันปลดล็อกแต่ว่ามันไม่ได้ปลดล็อกแบบว่าเรา เขาเรียกอะไรเหมือนเราก็รู้สึกว่าเราเริ่มจับทางได้มากขึ้นแต่ว่า
อืมอืม
มันก็อย่างที่บอกว่าพอเราเริ่มสตูดิโอมาเราก็เป็นคนลงมือทำเหมือนกับเป็นคนลงมือทำไปด้วยคุยกับลูกค้าแต่ชอบทำมากกว่า
อืม
มันค่อยๆมันค่อยๆทำให้เราเหมือนกับอยู่กับมันทบทวนมันตลอดเวลาแต่ว่าแค่เหมือน ช่วงเวลาที่เปิดสตูดิโอจนถึงปัจจุบันนะมันกินเวลามาประมาณตอนนี้ก็นับได้ประมาณ11ปีนิดๆละ เราเหมือนเราก็จะพูดไงเหมือน บทบาทมันเปลี่ยนไปด้วยแล้วเราก็พาดีไซน์ที่เราเข้าใจอะไปอยู่ในบริบทอื่นด้วยเช่นเราต้อง manage มากขึ้นเราเอาสิ่งที่เราเป็นตรงเนี้ย
อื ม
เราไปรู้อะไรมาเราก็พยายามจะดีไซน์มันให้มันโอเคที่สุดเท่าที่เราคิดว่าจังหวะนั้นมันน่าจะประมาณนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
อืม อืมอืม
แล้วนอกจาก part ที่มันเป็น เรียกว่าเป็นงานเป็นอาชีพ ของพวกเราอะนะครับ
อืม
ปอมได้ใช้ดีไซน์ใน part อื่นๆในชีวิตบ้างไหมครับ
ใช้บ้างไหมเหรอครับจริงๆก็คิดว่ามีพยายามจะนึกอยู่ก็ไม่แน่ใจก็น่าจะเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจอะครับคือเหมือนกับว่าเรามีพื้นฐานแบบว่าชอบทำความเข้าใจกับเรื่องอะไรหลายๆเรื่องอะเหมือนกับเรื่องทั่วๆไปรอบๆตัวเราเราคิดว่าจริงๆมันก็เป็นวิธีการเดียวกันกับที่เราทำอยู่ในสตูดิโอประมาณเนี้ยเพื่อทำให้เราเข้าใจอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องรอบๆตัวว่าเฮ้ยทำไมคนเรามันถึงเป็นอย่างนี้ทำไมเขาถึงคิดอย่างนี้ทำไมมันถึงแตกต่างกันเรา กับเรื่องตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับหรือว่าจริงๆความสนใจรอบๆตัวต่างๆอะไรเงี้ยวิธีที่เราเข้าไปเรียนเราก็จะเรียนด้วยวิธีการเหมือนเอา visual เหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เน้นการเหมือนพยายามมองเป็นภาพกว้างๆภาพรวมมองใกล้ๆมองไกลๆอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
มันน่าจะอยู่ตลอดนะประมาณเนี้ยครับ อืม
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 ก็เหมือนที่เมื่อกี้บอกว่าเราแทบจะใช้มันจนเป็นธรรมชาติในชีวิตประจำวันของเราเหมือนกันเนาะ
อืม อืม
คือมันเป็นทักษะที่แบบพอติดตัวแล้วเราก็ใช้มันแบบโดยที่เราอาจจะไม่ได้นิยามมันหรือเรียกมันชัดเจนแต่ว่าเราใช้มันอยู่สม่ำเสมอเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ใช่
อืม
คือจริงๆผมคิดว่ามันแยกออกจากกันไม่ได้นะคือมันเหมือนเราโตมาแบบเนี้ยเราก็ใช้เวลาอยู่กับมันตลอดเวลาตั้งแต่เช้าจนตอนนอนอ่ะคือมันเราก็ทบทวนแต่เรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาผมว่าเวลามันทำให้เราแบบว่า ซึมซับกับความเป็นแบบเนี้ยไปแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
งั้นถ้าให้ปอมช่วยนิยามคำว่าออกแบบในตอนนี้ทิ้งไว้สักหน่อยปอมจะนิยามว่าอะไรครับ
โอ้ไม่แน่ใจ จะให้นิยามยังไงดีนะ <laughs> งงอะงงงงกับวิธีการจะนี้
ในความ
ครับ
ในความคิดของปอมกันนะครับผมว่า
อืม อืม
จริงๆพอเท่าที่เราคุยกันมาเนี่ยก็ด้วย ช่วงเวลาที่เปลี่ยนไปอายุที่เปลี่ยนไปหรือสถานการณ์สภาวะของแต่ละคนที่เปลี่ยนไปเนี่ยนิยามมันก็ขยับขยายขับเคลื่อน
อืม
เคลื่อนตัวตลอดเวลานะครับแต่ว่าวันนี้เราอาจจะลองเหมือนกับบันทึกไว้ว่าณวันเนี้ยที่เราคุยกันเนี่ยนิยามการออกแบบในความหมายของปอมณตอนเนี้ยมันเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม อืมอืมคือผมค่อนข้างเชื่อว่ามันอยู่รอบตัวเรานะอันนี้คือ ในความคิดผมแล้วก็ถ้าสมมติว่าเกิดแบบให้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องงานออกแบบหรือว่าการเป็นนักออกแบบหรือความคิดสร้างสรรค์นะผมกลับรู้สึกว่าถ้าย้อนกลับไป
อืม
สักประมาณ3-4 เดือนก่อนหน้าอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะแยกมันออกจากเรื่องที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเช่น เรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมแต่พอผมเข้าไปอยู่ในเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมแล้วผมคิดว่าปลายทางของมันคืองานออกแบบมันคือการออกแบบอะไรสักอย่างหนึ่งมันคือ มันต้องการความคิดสร้างสรรค์ในลักษณะประมาณนี้ครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบมันวนเวียนอยู่คือถ้าขยายความนิดนึงคือต้องในเหตุผลส่วนตัวคือในความคิดผมนะว่าก่อนหน้าเวลาคนเขาพูดเรื่องเทคโนโลยีนวัตกรรมถ้าเราลองนึกตามเนี่ยมันจะเป็นการพูดถึงว่าเอ้ยมันมี
อืมอืม
AI มันมีนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ว่าพอเราเข้ามาอยู่ในการลงมือทำกับเรื่องรอบๆแถวๆเนี้ยแล้วอะเราคิดว่าจริงๆแล้วไอ้เรื่องพวกที่เขาพูดมาทั้งหมดอะผมไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรเหมือนมันแค่เป็นเหมือนเทคโนโลยีหนึ่งอะแต่คือสุดท้ายแล้วปลายทางมันคือมันนี้การจัดการมันนี้การออกแบบมันนี้การหยิบจับมันอะไรอย่างเงี้ย ผมก็คิดว่าถ้าให้ผม mark ว่าผมรู้สึกว่างานออกแบบตอนนี้มันเป็นยังไงคือมันอยู่รอบตัวเราแล้วมันเป็นเรื่องที่ทุกๆคนน่าจะต้องโฟกัสสำหรับผมอันนี้ในความเห็นส่วนตัวนะไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม นักบริหารเป็นนักกฎหมายเป็น คนทำด้านเทคโนโลยีอะไรผมคิดว่ามันสำคัญ อืม
อืม
ลักษณะนี้อืม
ขอบคุณมากครับปอมนี่ปิดได้สวยงาม
ครับขอบคุณมากครับ
<laughs> เข้ากับคำว่า everyone every design
งดงาม
อืมอืมอืม <laughs> ฮะ
ขอบคุณที่รับฟัง ท่านสามารถติดตาม PS±D NIGHTCLUB แบบสดๆ ได้ที่แอปพลิเคชัน Clubhouse ทุกวันศุกร์เวลา 3 ทุ่มตรง หรือรับฟังย้อนหลังได้ที่ www.practicalschoolofdesign.com และสามารถติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหวของเราได้ทาง Facebook Page และ Instagram ของ Practical School of Design สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อร่อยแบบสมบูรณ์